ตลาดยามแลงเมืองสุขุมาได้เด้อพี่น้อง ขายผัก ขายกลุ่มขายหยังต่อ ปลายังนอกไปเนาะ ทำขายจะได้
สิบวงใน
ฮะ ที่บังเห็น
ถ้วยสิบพัน
เปิดที่พัน
แมน
เอาอยู่บ้างสองถ้วย
สีเคิงหรือบ่นี่
ฮะ
สีเคิงหรือบ่
เอาเดือนหน่อยเด้ แมน พี่บัวกับตรงมีซีคนนะ อันนี้แม่ค้าขายพันเลยเด้อ
เออมาซื้อพร้อมซอยได้เด้อมาขาขายพัมนี่
เนาะ
เต็มเด้อ
สองพันเนาะ อันนี้พัมเนาะ พัม นี่คือพัม เจ้าบัวแสบบัวแสบกับบัวเนาะ
แซ่บบ่แซ่บเพิ่นก็ผู้เฮ็ดเด้อ
แม่นบ่
ใจเด้อ
มันคือใจง่ายแต่ปะ
ปลาซอยปลาซอย มาที่ซื้อปลาซอยนี่
อันนี้คือปลาเด้อ แม่ค้าอะไรงามเลย
มาที่มาซื้อปลาซอย นี่แม่นอกนี่นอก
ปลานี่ปลาอย่างนี้
นี่
เสื่อมเหรออะไรนี่
โลแสนสาม
โลแสนสามมันนะ ขายเป็นโลเหรอวะ
เอาเครื่องโลกอะไร สแกนจะทำในที่แสบนะ
เครื่องโลมันจะมันจะแต่จะโตเอาดูมันปลาเอาลองมั้งอ่ะ โลกแสนสาม
เบิร์ดนี่ได้นี่เท่าไหร่นี่ของเบิร์ดก่อน ลองเบิร์ด สิดูไทยอยู่หรอ ยังพอกระเถิบ
เครื่องโลกับหาที่พันเนาะ
หกสิบ
เอา
แปดกรัมมาเลยบอก
บ่หอดบ่หอดบ่หอดเครื่องโลทำบ่
ได้เครื่องโลที่แปดกรัม
ฮะ
มันแปดกรัมเครื่องโลมีแต่หากรัม
เอาสมาธิแต่วะ
หาสิบหรอ
วะกำลังหนี เครื่องโลเลย
ปลาซอยปลาซอยปลาปลาด้วย
คันหกสิบเป็นเม็ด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 บ่
ก้อนแปดกรัมมันถือมาเท่าไหร่โลแสนสาม ได้ประมาณข้างหนึ่งแปดกรัมรู้ไทยอยู่หรอ
โลแสนสามพี่น้องเอ้ยคือแพงพี่ยังกับแพงมันพี่น้อง
เก้าสิบหกพันนะเก้าสิบ
ข้อหาซิพอละ ห่วยเมื่อต่อสองแสนได้มาเลย
กระโพดบางอาพันเด้อป้า
แล้วก็มาหาทิปเนาะ
ใจขอบใจ
อยู่ที่ ว้ามันจะเป็นไงเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือปลา โอ้แกงเขีย กินที่ดีแซ่บ
พักเด้อพักเด้อ
ปลาไง
สลัด อืม
ปลาสลัด
เออไถหนาออกบ้างอ่ะ ไถออก
ฮะ
ไถออก
ไอ้ออกยัง
เฮ็ดดีแล้ว
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เจ้าไปเลย
ฮะ
ที่เถิงแล้ว
เดือนหนึ่งเหรอเนี่ยที่เขาเดือนเหรอ
เป็นยังยังอยู่สิ
อ๋อที่ไปไปอยู่กับแม่เนาะอยู่คนเดียว กี่ต้นแล้ว
แม่อยู่คนเดียวแล้วก็โซ่ละเขา
แมน ธรรมศาสตร์มีแต่ผักปลาแล้วโอ้ โอ้โห แกงทำมันแกงมีมีอย่างไงผสมมาใส่หรือวะ โอ้โหกันวะ หางยัง แต่กินกับยังล่ะ เจ๊อุดหนุนอาจจะได้เนาะ เมนูแกงสะพามสีสื่อยังไง บ่
ฮะ
เมนูแกงสะพามสื่อยังไง
แกงใส่พัมกับไก่หมดแล้วมันแสบ
บ่ปลาสื่อเอาใส่ปลา
เออใส่ปลากับแสบคือกัน
มียังเอ็ดที่ว่าสุกเสริม
นี่เด้เนี่ย นี่พลังคม
มันมันก็ขมเลยเนาะ
แกงใส่แกงใส่กระดูกหมูนี่แหละ
มันก็ขมเลยเนาะ
นี่อย่างสิขม
มันคือไฮไลท์แต่มันสิมันสิบ่หมดนะ
กระใส่น้อยนึง
การซื้อนะ
ว่าเอาเงินดอก
โหไฮเลยเนาะ
โอ้ย ยังว่าให้เมื่อกินเป็นบ้า
เอาแม่ค้าแม่ขายบ่ครับแลกเปลี่ยนกัน
เอาเมื่อ อืมเอาอีกพักดิ
บ่มันหลายแล้ว มันหลายแล้ว
โอ้ปันว่าบ่หาย
เอาเพิ่มอีก
<laughs> ขอบใจขอบใจ จำว่าเอิญเอาเงินมาให้ทีนี้อีล้อไว้ พักพอพักพอสามนาที
โอ้ยมันเบิดหลายเด้นี่
หกมา
เบิดสองแสนไหนนี่
จอยก็คือแกงจอย
ฮะ
แกงคือก้อนไง
เท่าไหร่ผมเท่าไหร่
สองอันสิบห้าพันเก้าเลยนี่
อ๋อสิบห้าพันโอ้ยคือบ่ได้บ่เนาะ
อ่าตอนนี้ยังสองสองเหรอ
เบิ่งกันหน่อยเด้
สองใหญ่ สีเขิงคนใดเนี่ย
ฮะ ไปเขาเดือนหนึงกันเด้
แม่จะมาอยู่บ้านบ่
บ่ว่าไปอยู่เวียง ตอนมันหนักซื้อเมื่อไหร่วะปัญหานี่ พอละหลายละ อันนี้คือตลาดเมืองสุขุมาเนาะตลาดเมืองสุขุมา แขวงจำปาสัก หลาย หลายผักหลาย
อันละ
Thank you.
ใจขอบใจ
ออกกันละ เอาละ แสน ที่เขาสองแสนเนาะสองแสนไปเนาะพี่น้อง
นี่นี่เอาพักนะคมที่มาแกงใส่
เอาอีกละโอ้ยถืออะไรไว้นี่
เอาไว้ให้แม่แกงใส่ เอาแกงใส่พัม
นักกันได้ บรรยากาศเออตลาดสุขุมาเนาะ ตลาดสุขุมา อันนี้ก็ปลา
ก็ต้องไปถาม
ฮะเออไข่มันเหียซะแดงเขาเก็บซะ
เออ เดี๋ยวถ้าสิเก็บ
มันร้ายแล้ว บ่ไหวนะ โอ้มีไก่เลย ขายเป็ดขายไก่พี่น้องเอ้ย ตลาดสุขุมาพี่น้อง